สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวผมพามาอัปเดตนิดนึงเนาะกับรถที่ ลงสองวันที่แล้วนะครับ ที่แจ้งไปในหน้าเพจนะครับ ว่ามีรถ รุ่นไหนของใครบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินมาไล่ทีละคันให้เลยเนาะว่ารถของใครบ้างตรงนี้นะฮะเดี๋ยวรับชมได้เลยเนาะ ว่าตอนนี้รถของใครที่ได้รถแล้วบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยว มาอธิบายอีกทีตอนสุดท้ายนะครับ ว่าสถานการณ์รถณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวรับชมได้เลยนะครับผม สำหรับรถตอนนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นรถสีขาวทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็คือรถเป็นสีขาวจะได้รถเร็วกว่าทุกสีนะครับ ตอนนี้ของ Isuzu Dmax นะครับ ตอนนี้รถที่มาเป็นสีขาวล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยเคสนี้ของลูกค้านะครับ คันนี้ของคุณวีรชาตินะครับ ก็เป็น เอฟ ซี ที่อยู่แถว ชลบุรีนะครับ ตอนนี้รถของท่านมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ ก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวแต่งทรง จัดทรงให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้ชมอีกทีนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สี่ประตู เอส ดี เอ สีขาว คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ คันต่อมานะครับ คันนี้ของ คุณ จุธามาศนะครับ อยู่แถวบางพลีนะครับ ตอนนี้รถของท่านแต่งไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คันนี้ใส่ล้อ e-band นะครับ ก็จัดทรงให้ตามที่ลูกค้าแจ้งเข้ามานะครับ คันนี้ ก็เดี๋ยวอัปเดตการส่งมอบอีกทีนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รถใกล้เสร็จแล้วนะครับ กับสี่ประตู แอล ดี เอ สีขาวคันนี้ ส่วนสี่ประตู แอล ดี เอ คันถัดมานะครับ คันนี้ของ ลูกค้านะครับที่อยู่แถวพัทยานะครับ ลูกค้านัดหมายวันรับรถแล้วนะครับ ตอนนี้รถของท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเคสของคุณ ปีรัตน์นะครับ เอฟ ซี พัทยาสี่ประตู แอล ดี เอ คันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับล้อเวลเก้าครึ่งสี่ใบนะครับ สองสี่ห้า สี่สิบห้า ไม่ล้นครับ ทรงแบบนี้ ก็เป็นทรงที่ตอนนี้ใส่กันเยอะนะครับ ลูกค้าให้การตอบรับดีนะฮะ ใส่แล้ว เข้าด่านไม่เครียดนะครับ ทรงแบบนี้ แล้วก็คันต่อมานะครับสี่ประตู แอล ดี เอ อีกหนึ่งคันสีขาวคันนี้นะครับ ของคุณปีรัตน์นะครับ รถเพิ่งลงเมื่อเช้านะครับ คันนี้ ก็เดี๋ยวผมแต่งรถเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนะครับ พอดีลูกค้าถามเข้ามาว่า รับรถได้วันไหนใจเย็นนิดนึงนะครับ รถเข้ามานะครับ ตอนนี้รถมันสีขาวเหมือนกัน ผมจะเซ็ตรถทีละคันนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวรถ จะทำผิดคันแล้วมันจะ มันจะแย่ไปกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมเซ็ตทีละคันเซ็ตทีละคันเสร็จแล้ว ผมก็จะเอาออกมาแยกไว้ต่างหากนะครับ ก็พยายามทำให้รถทุกคันสมบูรณ์ที่สุดนะครับสำหรับในการส่งมอบรถยนต์นะครับ คันนี้ก็มีแต่งเยอะเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวคอยติดตามเนาะกับรุ่นสี่ประตู แอล ดี เอ คันนี้นะครับ แล้วก็คันตัดมานะครับ อันนี้เป็น Space Cab เอส ดี เอ นะครับ อันนี้ของเพื่อนอีกของเพื่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะฮะเคสนี้นี่ของผมคันนี้อีกคันคันหนึ่งคัน คันนี้ลูกค้ามาไกลนิดนึงนะครับ เอฟ ซี ศรีสะเกษนะฮะคันนี้ของคุณสมรัตน์นะครับสี่ประตู เอส ดี เอ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เดี๋ยวเริ่มแต่งให้วันนี้นะครับ สั่งของให้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว รอชมได้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ศรีสะเกษนะครับ ช่วงหลังศรีสะเกษมาเยอะนะครับ นี่ฮะ เกียร์ออโต้ เอ ส ดี เอ เครื่องพันเก้านะครับ เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับ คันนี้ก็ ไม่แต่งเยอะนะครับว่าลูกค้าไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ไม่โหลดก็เดี๋ยวผมใส่ล้อให้แบบทรงไม่โหลดให้สวยๆนะครับ ทรงแบบนี้ เดี๋ยวคอยติดตามได้เลยทุกคันสีขาวหมดนะครับ ตอนนี้ ก็ เรียบร้อยครับ ก็มาอัปเดตให้เนาะเดี๋ยวลูกค้ามองว่าทำไมไม่อัปเดตให้หน่อยแล้วก็อัปเดตให้เรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้รถสีขาวได้ใบกับทุกสีนะครับ สีที่มีปัญหาตอนนี้คือสีเทาดำสีเทาดำตอนนี้โรงงานแจ้งเลื่อน การส่งมอบออกไปช่วงวีคที่สามนะครับวีคที่สามก็ประมาณวันที่ยี่สิบนะครับ ก็จะมีรถ ที่จะส่งนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ารถผมยังไม่เห็นเป็นๆนะครับ โรงงานก็พร้อมที่จะเลื่อนการส่งมอบออกไปตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเอาแบบวันต่อวันนะครับ อัปเดตให้สำหรับลูกค้าที่ได้เลขเครื่องได้เลขเครื่องก็คือได้ ผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การที่ได้เลขเครื่องนะครับ พอได้เลขเครื่องเสร็จปุ๊บผมก็จะแจ้งลูกค้าที่ทำเรื่องเข้ามาอยู่แล้ว ตอนนี้ลูกค้าที่ทำเรื่องเข้ามารอเลขเครื่องอย่างเดียวนะครับ ถ้าได้เครื่องได้แสดงว่ารถผลิตเรียบร้อยแล้ว รอการจัดส่งจากโรงงานนะครับ ตรงนี้ สำหรับลูกค้าที่กำลังจะทำเรื่องนะครับ ก็ยินดีนะครับ ตอนนี้คือลูกค้าทำเรื่องทำเรื่องเสร็จลูกค้าจะไปรับรถช่วงมกราก็ได้นะครับ ผมยืนยันเงื่อนไขยืนยันโปรโมชั่นให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ทำเรื่องเข้ามานะไม่ต้องกลัวนะครับ ลูกค้าทำเรื่องเข้ามาเงื่อนไขได้เดือนธันวาคมแน่นอนนะลูกค้ารับรถเดือนมกราคมครับ ตรงนี้ยืนยันให้ทุกเงื่อนไขที่คุยกับทางผมผมรับผิดชอบให้นะครับ ถึงเดือนมกราคมนะครับ ตรงนี้กรณีถ้าลูกค้าจะเลื่อนรับรถไปเดือนมกรานะครับ ตรงนี้ ก็โอเคครับ วันนี้มาครับเดตประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กังวลเรื่องทำเอกสารก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายก็ได้เลยฮะไฟแนนซ์จะเริ่มหยุดทำงานวันที่ ยี่สิบห้า เดือนนี้นะครับ ถ้าลูกค้ายังไม่ทำเรื่องก็ต้องรอไปมกราเลยตรงนี้ ก็เดี๋ยวไปดูเงื่อนไขเดือนมกราอีกทีนะครับ สำหรับเงื่อนไขการลดต้นลดดอกตอนนี้ ใช้เงื่อนไขเดียวกันครับ ลูกค้าไปออกซื้อปีหน้าก็ใช้เงื่อนไขเดียวกับตรงนี้ครับ เพราะประกาศธนาคารเขาประกาศไว้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับลดต้นลดดอกนะครับ ตอนนี้ใช้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ไม่ต้องกังวลฮะซื้อ ผ่อนตรงไม่มีปัญหานะครับ นอกจากลูกค้าผิดผิดชำระหนี้อันนั้นก็คือจะเป็นอีกเรทหนึ่งนะครับตรงนั้น บ๊ายบายฮะวันนี้มาอัปเดตให้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวก็อัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ฮะบ๊ายบายครับผมกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ สวัสดีครับ